สวัสดีจ้ะเพื่อนๆจ้ามาเด้อมากินตำป่าหน่อไม้เด้อจ้ะตำป่าหน่อไม้เล็บมือนางกับอาต้อยเนาะมื้อนี้อาต้อยก็มีข้าวปุ้นจะเป็นเส้นขนมจีนแห้งเด้อจ้ะเอามาต้มเนาะ แซ่บบ่แพ้ขนมเอ่อเส้นขนมจีนสดบานเฮาเลยแล้วอาต้อยก็มีหยังติ น้ำเชอรี่ที่อาต้อยเฮ็ดไว้เนาะ วางสองอาทิตย์ที่แล้วจ้ะมื้อนี้ครบสองอาทิตย์เป๊ะอาต้อยก็มากองละจ้ะกองใส่ไอ้ขวดนี้อาต้อยดื่มไปครึ่งแก้วแล้วเด้เพื่อนๆ วันนี้อาต้อยมาเอาน้ำตาลเติมไปอีกประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะเด้อจ้ะเด้อ แต่สูตรที่อาต้อยเฮ็ดนะบ่หวานเลยจ้ะ กำลังดีเลย อืมขาพญาติเพื่อนๆแซ่บจ้ะตีขวดนึงอาต้อยบ่ได้เติมน้ำตาลโอ้เพื่อนๆจ้ะ <coughs> เอิ้นว่าหยังล่ะ มันเฟื่อนๆลิ้นแต่แซ่บมากๆเลยมาจ้ะ นี่โอ้ยขีบติดบ่เนาะเบิ่งเพื่อนๆ เล็บมือนางเล็บมือนางเอาต่อยแกะเองได้อเพื่อนๆเดี๋ยวสิบอกสู่ฟังดอกบ่ได้เฮ็ดคลิป อืม เด้งมากๆแต่ว่าใส่มือสิดีกว่าเนาะ อืม เอาต่อยถ่ายคลิปไว้อยู่เฮ็ดอันแกะเล็บมือนางเนาะแต่ ช่วงที่เอาต่อยไปแช่ไปแล้วเนาะแช่น้ำหยังล่ะ ผงโซดาน่ะ เอาต่อยมาเทสลองแกะเบิ่งเพื่อนๆมันเจ็บตรงนิ้วนิ้วโป้นี่ เอาต่อยก็เลย บ่ได้ถ่ายต่อเลยจ้ะเป็นอันว่าคลิปนั้นเสียไปเลย อืม เอาต่อยแกะบ่งามน่ะเพื่อนๆเบิ่งมา เห็นลูกแมวแกะงามงามเบิ่งที่เอาต่อยแกะ เล็บมือนางเป็นเล็บอีหยังบุเนี่ย อืม มันกรุบกรุบแซ่บ หน่อไม้อาต้อยตันเบลอเลยเพื่อนๆ อืม รสชาติ ตอนลืมบอกว่าตอนนี้ ไก่ทอดมานำด้วยจ้ะแซ่บแซ่บ อืม เพื่อนๆได้หยังกินกันเนาะเพื่อนๆมื้อเนี่ย แก้แห้งอาต้อยถอน เมื่อวานไปวันเกิดญาติคุณลุงมากเนาะอายุอายุครบแปดสิบ ไปเจอลูกคุณป้าที่มาสอนอาต้อยเฮ็ดขนมนั่นแหละ ก็อ่อนก็อาต้อยมีผู้หนึ่งแก่ก็อาต้อยโอ้ยพวกนี้เห็นบ่ได้ สิม่อมแต่เหล่ากันไหมเพื่อนๆ <laughs> เพราะอาต้อยเป็นคนบ่ค่อยดื่มเด้ อืม รสชาติออกเผ็ดเปรี้ยวนิดๆจ้ะ หอมขิงอาต้อยโขลกขิงใส่ไปน้ำ แล้วต่อก็แอบใส่ผิวมะกรูดไปนิดนึงเพื่อนๆ ผิวมะกรูดนี่แอบ บำรุงสุขภาพดีด้วยจ้ะเพื่อนๆจ้า ต้านเชื้อไวรัสได้น้ำ อืม น้ำมันอยู่ใส่นอนนี่ต่อยนางตำ แนมบ่เห็นน้ำ โคตรภูมิใจเลยแกะได้ตั้ง แปดหรือเก้าตีนพวกผมเพื่อน ไอ้ลูกแมวแกะงามงามแนทแกะก็งามแต่ว่าเอาต่อยมาแกะเบิ่งที่ละ มันบ่เป็นให้เลยนะเพื่อน คลิปเสียไปเลยเอาต่อยถิ่มคลิปเลยมันเจ็บตรงนี้เจ็บตรงนี้โป้ อืม น้ำใหม่แซ่บแซ่บเพื่อนๆ อืมมีตีนไก่ นึกว่าใส่ตีนไก่มาหลายหลายก็กันด้วยเนี่ย ตอนแกอะไรจักตีนนะแปดหรือสิบตีนนี่แหละใส่มาเบิดเลย มันลวง เพชรเพื่อนๆ เมื่อคืนก็สิกลับจากบ้านงานกับเที่ยงคืนนะ ไปแต่หาโมงแรงนะเพื่อนๆ คุณป่าคุณไปย่อมเมื่อต่อกับนั่งเป็นหมู่เพื่อน อืม เพชรกินไก่กัน มึงเพื่อน ตอนบริมักเองหรอกไปซื้อสำเร็จมา <laughs> อยู่ในเยอรมัน ห้างเลเวทเพื่อนๆที่ขายถุงละสามยูโรกว่ากิโลนึงเนาะแซ่บ อืม ลุงเสียงอึ้งต้องใส่อิ่มหรอเอาต่อยเฮ็ดให้กูลุงอะนะ อันนี้ต่อยใส่หม้อ หม้ออะไรน้ำมันทอดได้เพื่อนๆกรอบหอมดีอีหลีจับเพื่อนๆหม้อไรน้ำมันบ้านบ่เหม็นน้ำ อืม ตั้งถาดสูงแล้วเอาต่อยลืมนึกว่าเป็นไทยไทยช่องสอง <laughs> กินมะเขือเทศ อืม เพื่อนๆผู้ใดช่วงนี้อยากให้ยอดวิวปังๆเด้อ ลงคลิปให้สม่ำเสมอเพื่อนๆแต่เป็นคลิปกินก็ลงแต่คลิปกินไปเลยจ้ะ คลิปออกสวนกับคลิปออกสวนไปเลยจ้ะ ไปอยู่สิได้เอาไปแนะนำให้เนาะเพราะช่วงนี้ยอดวิวตกตอนนี้ลงคลิปบ่สม่ำเสมอ อืม แซ่บ ต่อใส่แครอทไปน้ำด้วยเพื่อนๆเนี่ย โอ้เผ็ดต้องกินไก่แก้เผ็ดเพื่อน ตำป่าถึงเครื่องไม่ครบแต่ก็จบด้วยความอร่อยเด้อเพื่อนๆ อาต้อยขอตัวกินต่อก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆคลิปไปยาวอีหลีจ้ะมือเนี่ยเดี๋ยวอาต้อยต้องตัดออกเยอะเลยจ้ะ ขอบคุณสุขุทุกคนนะจ๊ะที่มารับชมคลิปนี้เนาะเพื่อนๆ โอ้ยอาต้อยเผ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เฮาฮักจะฮักในสิ่งที่เฮาเฮ็ดเฮาจะมีความสุขทุกครั้งที่เฮาได้เฮ็ดเนาะคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า